สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เดินผ่านทางมากันด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
Genshin Impact นะครับ <laughs> เอาละฮะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับคลิปที่3แล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Defense Tower หรือก็คือ Theater Mechanicus นะครับผม โอเค ในตอนนี้เนี่ยก็มี map ใหม่มาด้วยคุณผู้ชม มาดิ map ใหม่นะฮะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้อัพเลเวลมากันสักพักแล้วนะครับ ก็ป้อมเวล8ล่าสุดแล้ว สำหรับที่ผมอัดในตอนนี้นะ ก็เวล8แล้วนะ บางอันอัพยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มแต้มมาเพิ่มนะ เพิ่งลงไป2แมตช์สำหรับวันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ปลดมาใหม่ด้วยคือเจ้านี่นะฮะ เป็น Mysticus Mechanicus Deezer นะครับผม ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ <laughs> เจ้านี่เห็นบอกว่าเสริมพลังรอบบริเวณนะครับ แล้วก็เป็นวงแคบอย่างต่อเนื่อง เพิ่มพลังโจมตีให้มันนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถซ้อนทับกับ Mysticus Mechanicus Deezer ได้นะครับ กับเครื่องอื่น หมายถึงก็คือมันเพิ่มด้วยกันเองไม่ได้ ถ้าเอาเครื่องนี้ไปวางใกล้ๆกันนะครับ เจ้านี้มันก็ไม่สามารถเพิ่มพลังกันเองกันได้นะ มันไปเพิ่มให้กับอย่างอื่นนะครับผม ระยะยิงพื้นฐาน ระยะยิงมันก็คือระยะการให้ buff จาก 6 เมตรเป็น 8 เมตรนะ ก็ไปอัปเกรดกันได้ แนะนำอัปเกรดให้หมดเลยนะครับ ถ้าแต้มเหลือๆนะ เพราะว่าหลังๆโหมดมันเริ่มยากก็แนะนำให้อัพให้สุดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ความยากก็ปลดอยู่ที่ความยากระดับ 6 แล้วนะ บอกเลยว่าสุดจัด รางวัลก็เป็นคูณ 2 แล้วก็ map ใหม่อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชม นี่บทเพลงแห่งการล็อกลวง ในด่านนี้จะมี monster อาจทำการหลอกคุณว่าจะไปยังอีกเส้นทางหนึ่ง การวิเคราะห์เป้าหมายที่แท้จริงของมันอาจเป็นเส้นทางสู่ชัยชนะก็เป็นได้ ก็คือก่อนจะ map สุดท้ายครับก็คือเป็น map บทเพลงแห่งการหลอกลวงนะ การท้าทายก็โอเคเหมือนเดิมนะฮะ ในคลิปนี้ผมจะมาลองคนเดียวครับ ลองคนเดียวกัน ก็น่าจะไหวอยู่แล้วแหละคนเดียว งั้นก็ลุยกันเลย ทีมก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าถ้าไม่มีคนพวกนี้ <laughs> ถ้าไม่มีตัวละครเรามาช่วยว่ามันจะไหวหรือเปล่า โอเค ลุยกันณจุดๆนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แมปนี้นะ มันไม่ใช่อ่ะรีเลยนะครับ <laughs> ผมอยากเอาแมปใหม่ไง ไม่เป็นไรโคมเราเยอะ อ๋อ คุณผู้ชม ผมมี quest อันนี้ด้วยนะ มันมี quest ใหม่ใช่ไหมล่ะ เป็นสัปดาห์นี้นะฮะ ก็คือเดี๋ยวนะ มันอยู่ในนี้เปล่าวะ ไม่ใช่การเตรียมวัสดุ quest อยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยว จะเป็น quest ที่เราตั้งเพียงแค่ 12 ป้อมนะฮะ ก็ นี่ครับ ผมเหลือ 2 อันน่ะ มันเป็น เรื่องเครื่องจักร 6 ประเภทให้ถึงระดับ 8 ผมเหลืออีกเครื่องนึงให้ถึงเลเวล 8 แล้ว อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เรื่อยๆ กับตั้งป้อมอ่ะความยากระดับ 6 นะครับ หรือสูงกว่าสเลต1ครั้ง โดยไม่เกิน 12 เครื่อง เดี๋ยวผมจะตั้งภายใน 12 เครื่องเลยนะ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ก็ไปลุยกันเลย <sighs> มันเจอแต่แบบนี้ได้ยังไงวะ มันเจอแต่
แบบนี้ได้ยังไง
โห เครียดเลย นั่งเลย <laughs> นั่งเลยเครียด เครียดเลย เฮ้ย ปกติมันน่าจะเจอไวนี่หว่า ทำไมวะ โอเค เจอสักทีโธ่ โอเคฮะ ทีนี้มันจะมีศัตรูมา2ทางนะ คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งบน แล้วก็ประตูล่างนะครับ ที่เราต้องการกับประตูบนที่เราต้องการ โอเค เริ่มแรกเราจะเริ่มจากประตูตรงนี้นะฮะ เราจะเอาเป็นในส่วนของทางน้ำและ สายฟ้า ประมาณนี้นะ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟจะใส่เป็นตรงนี้ก็ได้นะ โอเค เพื่อให้อีกมันตีตรงฝั่งนี้ด้วยนะครับ แต่ว่านั่นแหละข้อเสีย เดี๋ยวไฟมันจะตีตรงประตูหน้านี้ไม่ทัน แต่ก็ช่างก่อน เพราะว่ามันยังไม่มา ในส่วนของทางนี้เราก็ตั้งเหมือนกันเลยครับ เราจะเอาเป็นในส่วนของทาง น้ำและสายฟ้าเหมือนกันเลย ตั้งไป แล้วก็ไฟ เอาไฟฝั่งนี้ละกัน ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้ ตั้งไปเลย เอาคะแนนไปไม่พอว่ะคุณผู้ชม ผมตั้งอะไรเกินวะ ผมน่าจะตั้งไฟเกินนะฮะ โอเค น่าจะได้แหละ เว็บแรกมันไม่เท่าไหร่นะ เริ่มจากเหล่าฮิลิเชอร์ธรรมดา ช็อต น้ำ ช็อต น้ำ ช็อต ตาย เวฟแรกมันก็ง่ายอย่างนี้แหละฮะ ให้มันเก็บแต้ม ทีนี้เราจะใส่มีส่วนในของทางไฟ แล้วก็เราจะเอาตรงนี้เป็นที่ปั๊มแต้มนะครับ recover มา นี่ เสริมแต้มของเรา เอาดิ สวยสวยสวย
走るより飛ぶ方が早いよ。
ใช้ตรงนั้น1อันก็พอแล้วนะครับ มันก็พอที่จะตั้งป้อมเพิ่มในเว็บต่อๆไปได้แล้ว ต่อไป แต้มนี้300เหรอ ไฮโดจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น150 เอานี้เลย <laughs> เอานี้เลยละกัน ต่อไปจะเป็นของ GO นะครับ ไอตัววิ่งเร็วมาแล้ว ไอตัวเวทเนี่ย ผมเป็นห่วงว่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะตัวไหนมันจะหลุดมา หลุดปะวะ โอเค ไม่หลุด ไม่หลุด ได้อยู่ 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 ได้อยู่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  โอ้ <laughs> มันหลุดมาว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องตั้งน้ำแข็งเพิ่มแล้วมั้งดูๆเนี่ย เอาน้ำแข็งไปตรงนี้เลยละเอ้ยน้ำแข็งย้ายมาตรงนี้หน่อยแล้วกัน มันจะได้ทั่วถึงกันหน่อยนะฮะโอเค
お、
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งด้วยนะ
走るより飛ぶ方が早いよ。お。
เอาผ่านแล้วเหรอ โอเคครับตอนนี้มีอยู่300แต้มนะ ต่อไป การโจมตีของไฟโลเพิ่มขึ้น5เหรอ พลังโจมตีไฟโลเพิ่มขึ้น 50% นะ โอเค ตอนนี้แต้มผมไม่เหลือแล้วนะครับแล้วก็มอนมาตรงนู้นอีก งั้นเดี๋ยวเราจะทำการตั้ง สายฟ้าไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะน้ำไว้ตรงนี้นะฮะแต่ว่าแต้มไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องเสี่ยงครับเสี่ยงโดยการกดเริ่มเลย อ่ะ รอแต้มขึ้นครับ70 150โอเคตั้งเป็นในส่วนของทางน้ำเลยครับ ทัน ต้องดูทางหน่อยนะครับว่ามอนไหนมันจะเข้าบ้าง ตรงนั้นไม่ผ่านนะฮะตรงนี้ก็ไม่ผ่าน ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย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  ทีนี้จะตั้งเป็นตรงนี้แล้วกันนะ เราจะเอาเป็นในส่วนของทางป้อมไฟเพิ่มนะครับผม โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวเว็บต่อไปมันจะมีเว็บหนึ่งอะคือไอ้ทันจิโร่ไอ้ตัวทันจิโร่ถือกระบองไฟอะผมบอกเลยแม่งวิ่งผ่านกันแบบพบภาพพบภาพ นะฮะ ตอนนี้590แต้มน่าจะถอน recover ออกได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา แต้มตรงนี้เนี่ยมาไว้ตรงไอ้นี้ด้วยนะครับป้อมอีกป้อมหนึ่ง กลัวมันจะไม่ไหวนะ ความเร็วของอิเล็กโตเพิ่มเหรอความเร็วของไฮโดรเพิ่มความชำนาญธาตุของไฮโดร เอาความชำนาญธาตุของน้ำเพิ่มขึ้นดีกว่าไหมวะ นี่ก็ได้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวจะมี Wooden Shield กับไอโอเคยังไม่มาทีนะฮะ ตอนนี้ก็ ดูก่อน ว่ามันน่าจะได้อยู่นะฮะน่าจะได้อยู่ โอเคเริ่มเลย อย่างที่บอกนะฮะว่าผมจะไม่เอาตัวละครผมเนี่ยเข้าไปยุ่งเลยนะเพราะว่าอยากจะให้รู้นะครับว่าถึงจะไม่มีตัวละครเหมือนผมอ่ะมันจะไหวหรือเปล่านะครับ ได้อยู่นะ เฮ้ย
お。
ผ่านไหมวะ โอเคยังไม่ผ่าน แล้วก็ผมจะตั้งเพียงแค่12ป้อมด้วยนะครับในแมปนี้ อย่าให้มันเกินมากกว่านี้นะ โอเคฝั่งนั้นก็สบายอยู่โอเค เน้นเป็นเลนอย่างละ4นะครับก็12พอดีนะ เลนนี้4เลนนี้4แล้วก็ข้างล่าง4นะครับในส่วนของแมปใหม่นะ จังหวะนี้ ล่มสลายกันไปเลย ที่จริงน่าจะเอาน้ำแข็งตั้งไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพวกพิลิเชอร์บอกเลย <laughs> คือแม่งกลัวประสาทจัดอะ เดี๋ยวด้านหลังน่าจะเอาไฟฟ้าออกได้แล้วนะ เดี๋ยวก็เอาน้ำแข็งเป็นตั้งแทนนะครับ แต่ไฟฟ้ามันดีตรงที่เมื่อไฟฟ้า combo กับน้ำแข็งอ่ะมันจะเกิดการทำให้อัตราการต้านทานของ monster ลดลงนะ ตอนนี้เราน่าจะเอาพลังโจมตีของไคโรเพิ่มนะครับ ไคโรเพิ่มแล้วกัน โอเค ไอพวกคะแนนเวทแบบเพิ่มอะไรไม่เพิ่มอันนี้ไม่ต้องไปเอาหรอกครับคุณผู้ชมเพราะว่าแต้มถ้าเราเหลือเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเอานะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งแต่ผมเป็นห่วงตรงกลางอย่างเดียวนี่แหละอย่างที่บอก ตอนนี้ก็เริ่มเลย มันจะมี <laughs> นี่ไงทันจิโร่ดูซิว่าจะผ่านไปได้ไหมผ่านไปไม่ได้นะครับ โอเคได้อยู่ โอ้
สุดยอดไปเลย
ทีนี้น่าจะยาวๆได้แล้วนะฮะบอกเลยว่าสุดจัด เดี๋ยวถ้าเวฟสุดท้ายมันจะมีตัวใหญ่มาอย่างเดียวนะครับเราก็เอาสายฟ้าออกได้เลยนะแล้วก็เอาเป็นไฟ2ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ชิวๆเรื่อยๆ จัดไป ได้อยู่ได้อยู่ ห่วงตรงกลางอย่างเดียวถ้ามีตัววิ่งไวมานะฮะ นั่นก็โดนแช่แข็งรัวๆโอเค ชักกระตุกกันเป็นว่าเล่น <laughs> ง่ายๆครับคุณผู้ชมเรื่อยๆอย่างนี้แหละ โอเค ต่อไปเอาแต้มนี้300เลยแล้วกันทุกครั้งที่อิเล็กโตโจมตีได้รับความเสียหาย50กับการโจมตีไคโรเอาไคโรดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ถอนสายฟ้าออกแล้ว มา ต่อไปนะคะจะเป็นตัวฮิลิเชอร์เบอร์เซิร์กฮิลิเชอร์ธรรมดาแล้วก็ พี่บิ๊กเบิ้มใจแอน2ตัวนะครับ ตรงนี้ผมเอาออกดีกว่านะเอาเป็นน้ำแข็งนะครับไว้ตรงข้างหน้าเลย นี่ ดูซิว่ามันจะ work เปล่า เฮ้ยสายฟ้าออกดิ สายฟ้าออกแล้วก็เอาน้ำเข้าเอานิ้นแช่แข็งจากนั้นก็ตั้งเป็นป้อมไฟตรงนี้เพิ่มนะฮะ โอเค ไอ้พวกนี้เดี๋ยวถอนดีกว่าไหมวะ เอานี่ถอนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่มันจะมา2ฝั่งเลยครับ แล้วก็ตัวข้างล่างอ่ะ ไอเนี่ยตรงข้างล่างฝั่งข้างหลังผมอ่ะ มันจะมาแต่พวกตัวเล็กๆนะ นี่ก็ น้ำแข็ง แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับเป็น fire 2 อันไปเลย เน้นปริมาณ damage นะครับ
お
ตรงนี้หรือ
お。
ตรงนี้หรือ ใส่ไปเป็น น้ำแข็ง แล้วก็ ไฟ ไฟไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ ไว้ตรงกลางเลย ที่จริงอ่ะเอาที่สาเหตุผมไว้ด้านข้างเพราะว่าถ้าเผื่อคุณผู้ชมไม่ไหวอ่ะคุณผู้ชมสามารถเอาระเบิดมาตั้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ตั้งอ่ะ โอเค มา โอ้ยมาว่ะ โอ้ยโอ้ยเกือบผ่าน ที่จริง <laughs> ตรงนี้ไม่ต้องเอาไฟส่องก็ได้นะครับ เอาเป็นสายฟ้าเพิ่มก็ได้นะ เพื่อให้มอนมาชักกระตุกตรงนี้นะครับ แต่พวกนั้นมันตัวใหญ่ไงเนี่ยไอ้พวกนี้มันตัวใหญ่มันวิ่งช้านะฮะ มันเลยแช่แข็งตรงนี้ได้ตั้งแต่ต้น นะครับ แล้วไฟมันก็ตีใส่เพิ่ม easy easy เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันช้าครับไอ้พวกนี้ แค่มีน้ำกับน้ำแข็งให้ติดสถานะ freeze อะแล้วไฟก็ตีต่อเว้ย คือได้แล้วว่ะ เนี่ย แข็ง ไฟตี2ดอก ดอกเดียวก็จบด้วยซ้ำนะฮะ แต่ไอ้ฝั่งข้างล่างอะที่จริงเอาไฟ1ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเป็นสายฟ้าเหมือนเดิมก็ได้นะ เป็นน้ำธรรมดา สายฟ้า แล้วก็น้ำแข็งครับ แล้วก็ไฟธรรมดาก็ได้นะ ไอ้พวกมอนเนี่ย เพราะว่ามอนพวกนี้มันจะติดกระตุกด้วยไง เมื่อเจอน้ำกับสายฟ้าเข้าไปนะครับ มอนจะเกิดอาการช็อตงึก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  มันก็ขยับไม่ได้แล้ว ผ่านครับ โอ้ ง่าย max ครับคุณผู้ชม 860 แต้ม บางคนก็ได้ถึง 900 แต้มเลยนะ แต่ผมก็ได้อยู่ที่ 860 นะ ไม่รู้ว่าขาดอะไรไปนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการตั้งป้อม Defense Tower ใน part นี้นะครับ เป็น map ใหม่นะ ก็ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากอะไรเกินความสามารถของพวกเราอยู่แล้วเนาะ <laughs> โอเค คุณผู้ชม ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่า quest ผมจะเสร็จไหมนะฮะ ตั้งเพียงแค่ 12 ป้อมนะฮะ ก็คือตรงนี้ ไม่ใช่ โอ้โห นี่ไม่อัดตี3นะเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่อัดตี3นะเนี่ย รีวันแล้ว โอเคได้หมดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปอัปเกรด ให้มันขึ้นเวล8ก่อนละกัน ตอนนี้ผมมีอยู่ 1,500 แต้มนะ โอเค มาที่การเตรียมวัสดุเลยครับ นี่เป็นเวล8นะครับ ตามไปเลย อันนี้เวลตันอยู่ไม่ต้องอัพ อันนี้อัพไปนะฮะ แล้วก็อันนี้อัพ ได้กี่เวลวะ โอเค ตันนะครับ ที่เวล3เหมือนกันเลย ผมไม่ได้ใช้เครื่องใหม่เลยวะคุณผู้ชม แต่เห็นไหม ถึงฟังก์ชันเครื่องใหม่มันจะมาแต่ไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าป้อมพวกนี้ก็เหลืออยู่แล้วนะ เหลือๆเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นเหมือนฟังก์ชันเอามาเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งนะฮะ ให้เราได้มาลองกัน แต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าอาจไม่แน่นะ หลังๆอาจจะต้องใช้เครื่องพวกนี้ก็เป็นได้นะครับ โอเค ไปรับ quest กันเลย รับ quest รับ quest รับ quest ไม่ใช่ quest ไอ้นี่ นี่ครับ โอเคได้หมดเลยนะ ผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับ ตอนนี้ผมก็แต้มอยู่ มีอยู่ที่ 6,400 กว่าแล้ว ผมจะไม่รีบแลกนะครับ เพราะว่าผมอยากเอาให้เก็บแต้มให้มันครบทีเดียวเลยอะแล้วก็ทำการมาที่ตลาดนัดเสี่ยวครับ เนี่ย ตอนนี้ตลาดนัดเสี่ยวเปิดในช่วงที่1นะครับ กับเปิดช่วงที่2 ช่วงที่3ยังไม่ปลดทีนะ ผมตั้งใจว่าจะเอาเก็บแต้มให้ครบเป็นหมื่นๆก่อนนะฮะ แลกทีเดียวมันสะใจกว่า <laughs> ความคิดผมนะ แลกทีเดียวคือมันสะใจกว่านะฮะ มันไม่ต้องมาตังหงุดตังหงิดแลกนี้ทำไมที่เหลือมันยังแลกไม่ได้วะ ผมรอให้ทีเดียวเลยดีกว่านะครับ การตั้งป้อมในคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะไม่ยากเกินความสามารถนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอก ตั้งป้อมให้เกิดปฏิกิริยาธาตุให้ได้มากที่สุด 2 ตั้งป้อมในเลนนะให้มันพอดีพอดีนะครับ อย่าให้เลนไหนเนี่ยมากจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ อย่างที่ผมบอกก็ตั้งเลนละอย่างละ4จบนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูกันมากเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า
Baby, I love you, I love you, I love you. 何度も Only one, only one 感じ合える。 You always on my mind. 強くなる。すべて大切に思える。